สวัสดีครับ อยู่กับวาล์วเปิดปิดของเหลวแบบบิดระบบ WiFi ตัวนี้สามารถสั่งเปิดปิดวาล์วผ่านแอปพลิเคชัน Smart Life ได้ ภายในกล่องประกอบไปด้วยตัววาล์วเปิดปิดที่ส่วนเปิดปิดเนี่ยทำมาจากเหล็กครับ แข็งแรงทนทาน มีกำลังในการบิดสูง อุปกรณ์สำหรับการติดตั้ง อะแดปเตอร์ และคู่มือครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันนั้นง่ายมากๆ เพียงแค่ติดตั้งกับบริเวณที่ต้องการให้เรียบร้อย ซึ่งรูปแบบการติดตั้งเนี่ยสามารถดูได้จากภาพที่แสดงให้ดูได้เลย ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Life และล็อกอินให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเสียบสายไฟ ไฟก็จะติดแบบนี้ กดปุ่ม power สีแดงค้างเอาไว้จนกว่าไฟสีน้ำเงินเนี่ยจะกระพริบทีๆในขณะนี้เนี่ยหน้าแอปของเราก็จะแสดง pop-up ของอุปกรณ์ขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าหากยังไม่แสดงเนี่ยสามารถกด add device ก็จะเจออุปกรณ์เช่นกัน หรือถ้ายังไม่แสดงเลยเนี่ยก็ให้เลื่อนลงมาที่ Other ด้านล่างสุดครับ เลือกเป็น Other วงเล็บ WiFi เลือก WiFi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เลือก Confirm the indicator is blinking quickly blink จากนั้นก็รอให้อุปกรณ์เชื่อมต่อกันก็เป็นอันเสร็จครับสำหรับตัวอย่างการใช้งาน เราสามารถสั่งเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้ได้เลยครับ รวมถึงมีการตั้งเวลาเปิดปิดล่วงหน้า และตั้งค่าอื่นๆอีกด้วยครับผม